หก วิธีการถนอมสายตาในเด็ก หนึ่ง การอ่านหนังสือควรมีแสงสว่างเพียงพอ ไม่อยู่ในที่สลัวหรือแสงจ้าจนเกินไป สอง ไม่นอนอ่านหนังสือ คว่ำหน้าหรือหงาย เพราะแรงโน้มถ่วงจะทำให้เราอยู่ใกล้หนังสือ ทำให้กล้ามเนื้อตาทำงานหนักอาจปวดตาได้ สาม ไม่อ่านหนังสือหรือเล่นเกมในรถ เพราะจะทำให้สายตาเพ่งมากขึ้น เพราะรถมีการสั่นไหวก็จะทำให้ตาล้า สี่ ไม่ควรเล่นมือถือหรือเล่นเกม หรือเล่นหน้าจอคอมดูทีวีเป็นระยะนานๆ ควรมีการพักสายตาบ้าง และมองไปที่ระยะไกล ห้า แสงจากหน้าจอไม่ควรปรับจนจ้าเกินไป ควรปรับให้เหมาะสมนุ่มนวล พอเหมาะกับแสงสว่างภายในห้อง หก สนับสนุนเด็กๆให้ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อลดเวลาการเล่นหน้าจอดิจิตอลในช่วงเวลาปิดเทอม เท่านี้ก็จะเป็นการถนอมสุขภาพดวงตาของน้องๆได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากพาน้องๆมาตรวจเช็คสายตา กับทางร้านแว่นตาอินเตอร์สามารถมาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่ง เราพบกันนะคะ